กินเด็กดีกว่า กินเด็กเลย
ดูหน่อย
ไปไหน ไปไหน ฮะ ไม่เอาไม่ขึ้นสระน้ำลูกเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่นเดี๋ยวล่น ถ้าไม่ดีเดี๋ยวล่น นั่นนั่นนั่นเป็นไงเป็นไงฮะแม่บอกว่าใช่ไหมเดี๋ยวล่น กินเด็ก กินตับเด็กดีกว่า ตุ้ม ไปไหนรอด้วยอย่าวิ่งไปโดนรถ เดินกลับบ้านป้าแวะมาส่งเฉยๆป้าไปทำเนื้อรอที่บ้านแล้ว ป้าจะย่างเนื้อกิน กินเนื้อคุณดีกว่า กินเนื้อคุณ กลับไปล้างมือล้างเท้านะโอเคไหมครับ เฮ้ เจ้าจะหนีไปไหน เจ้าจะหนีไปไหน เอามาให้แม่ กินตับเด็กดีกว่า อะไรเปล่า คุณ น้องคุณ มีอะไรอ่ะ ตรงนู้นมีใครยืนนะเปล่าไปดูดิ ไปดูสิเดินไปดูดิ แม่เหมือนเห็นใครยืนอยู่ตรงนั้นนะ เห็นเปล่า ไปดูสิไปดูใกล้ๆ ลองไปดูดิเร็ว เดินไปดิ ลองเดินไปดูตรงนู้นสิมีอะไร แม่เหมือนเห็นมีใครยืนอยู่หลังพุ่มไม้อะ มาดูเร็ว เร็ว เร็ว อ้าว มันยังไง มันยังไง
หน่อย
มีอะไร ฮะ ผีเหรอ หน้าตาเป็นยังไงอะ ฮะผีหน้าตาเป็นไงเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ป๊าไหน
ป๊าป๊ารอที่บ้านแล้วไปบอกป๊าป๊าไหมว่าน้องคุณเห็นอะไร ฮะ เฮ้ยดูสิ เฮ้ยมันเดินมาเปล่า แม่ใส่รองเท้าก่อนนะ แม่ใส่รองเท้าก่อนนะ เฮ้ย ไหนดูหน้าตาคนกลัวที่กลัวเปล่า